หากพูดถึงเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้ว หลายคนต้องรู้จักกันเป็นอย่างดี เพราะด้วยความสวยงามจึงมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวที่เกาะสมุยเป็นจำนวนมาก ทำให้มีอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจที่สูงขึ้นทุกปี ส่งผลให้ปริมาณความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง และเพื่อสร้างเสถียรภาพในการจ่ายกระแสไฟฟ้า รวมถึงตอบสนองความต้องการใช้ไฟฟ้าบนเกาะสมุย เกาะพะงัน และเกาะเต่า ทั้งยังเพิ่มความเชื่อมั่นให้นักท่องเที่ยวและนักลงทุนในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA จึงเพิ่มกระแสไฟฟ้าโดยการเชื่อมต่อระบบเคเบิลใต้น้ำ ซึ่งจะรองรับความต้องการใช้ไฟฟ้าบนเกาะสมุย เกาะพะงัน และเกาะเต่าได้ประมาณ สองร้อยห้าสิบเอ็ด เมกะวัตต์ และรองรับความต้องการใช้ไฟฟ้าได้ไม่น้อยกว่า สิบ ปี
ปัจจุบันเนี่ยนะครับปริมาณการใช้ไฟฟ้าเกาะสมุยสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เมกะวัตต์ เรามีขีดความสามารถรองรับการใช้ไฟได้ทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เมกะวัตต์ครับณตอนนี้นะครับ เมื่อดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จเนี่ยนะครับ เราคาดคะเนว่าจะรองรับการใช้ไฟของเกาะพะงันได้จนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ
สร้างความมั่นใจให้กับผู้ประกอบการโรงแรมใหญ่ๆ จริงๆแล้วเราที่ผ่านมาเรามีอยู่สามเส้นแล้วแล้วทีนี้ที่มีข่าวว่าจะอนุมัติมาหนึ่งร้อยสิบห้าเนี่ยก็น่าจะน่าจะเป็นแนวทางที่น่าจะสร้างความมั่นใจให้กับสมุยของเรา
ก็ปัจจุบันนี้มีการก่อสร้างเพิ่มขึ้นทุกปีนะฮะมีการขยายตัวทางด้านการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับ ก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับก็อย่างไรก็ตามว่าเราเราไม่ใช่เราใช้อย่างเดียวเราต้องให้ความร่วมมืออยู่แล้ว
PEA Light for Life.